รีวิว NAS สารพัดประโยชน์ราคาสุดคุ้มกับเจ้า QNAP ที เอส สี่หกสี่ วันนี้นะคะครีมจะมาแนะนำ NAS สี่ Bay ค่ะในรุ่น QNAP ที เอส สี่หกสี่ นะคะ ซึ่ง QNAP เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์สัญชาติไต้หวันนั่นเองค่ะ และเขานะคะก็เป็นผู้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีค่ะ ด้านการจัดเก็บรักษาข้อมูลดิจิทัลอัจฉริยะนั่นเองนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่า Networking Attached Storage ค่ะ หรือว่า NAS นั่นเอง และครีมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าในปัจจุบัน NAS เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยหรือความคุ้มค่า และในรุ่นของ QNAP ที เอส สี่หกสี่ นะคะ ก็สามารถที่จะตอบสนองการใช้งานหลากหลายได้พร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการไฟล์สำรองข้อมูลแปลงวิดีโอใช้งานง่ายสะดวกเป็นมิตรกับผู้ใช้ สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้จากระยะไกลผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับองค์กรขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง เอส เอ็ม บี หรือว่าผู้ใช้งานตามบ้านทั่วๆไปป่ะเดี๋ยวคิมพาทุกคนไปดูดีกว่าค่ะว่าเจ้า QNAP ที เอส สี่หกสี่ เนี่ยเขามีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง มาเริ่มกันที่ดีไซน์ของตัวเครื่องของเขาก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นขนาดสี่เหลี่ยมค่ะที่ดูโมเดิร์นมากๆเลย แล้วก็ดูเรียบหรูมากๆนะคะ ขนาดของเขาเนี่ยไม่ใหญ่ไม่เกะกะเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะวางใต้โต๊ะคอมได้แบบสบายๆเลย ส่วนด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นฝาปิดแบบโปร่งแสงนั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเปิดได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีสกรีนโลโก้ QNAP อยู่ด้วยค่ะ เวลาเปิดนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ฮาร์ดดิสก์นะคะ ขนาด สองจุดห้า นิ้ว แล้วก็ สามจุดห้า นิ้วได้ถึง สี่ ตัวด้วยกัน ซึ่งวิธีใส่ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เพื่อนๆเนี่ยถอดถาด bay ออกมาค่ะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยแบบสบายๆนะ ไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องมืออะไรให้ยุ่งยาก ถัดมานะคะก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องค่ะ และยังมีไฟแสดงสถานะการทำงานอีกด้วยนะ แล้วก็ยังมีพอร์ตเชื่อมต่อนะคะ ก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง ที่มีความเร็วถึง สิบ กิกะบิต per sec ที่ถือได้ว่าเร็วมากๆเลยและยังมีปุ่ม Copy นะคะ ไว้สำหรับกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยเชื่อมต่อข้อมูลด้วยพอร์ต ยู เอส บี ค่ะ แค่เพื่อนๆนะคะ กด Copy นะ ไฟล์ต่างๆนะคะ จะเข้าไปอยู่ใน NAS เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถัดมาที่พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ก็จะมี ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง ค่ะ ที่มีความเร็ว สิบ กิกะบิต per sec นะคะ หนึ่ง พอร์ตนั่นเองค่ะ และยังมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง ช่องนั่นเองนะคะ มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องค่ะ ไว้สำหรับต่อภาพหน้าจอได้นะ เพราะเขามีระบบ โอ เอส นะคะ ที่มีชื่อว่า คิว ที เอส ค่ะ ตัวนี้เนี่ยทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะต่อเมาส์คีย์บอร์ดเพื่อจัดการไฟล์ได้ง่ายมากๆเลย และยังมีพอร์ต แลน อีก สอง พอร์ตค่ะ ในส่วนของสเปคนะคะ ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มพอสมควรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Intel Celeron เอ็น ห้าหนึ่งศูนย์ห้า ที่เขามีการ์ดจอในตัวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสตรีมวิดีโอจาก NAS นะคะ ไปยังอุปกรณ์พกพาของเพื่อนๆได้เลยค่ะ และเขานะคะก็ยังมี แรม ดี ดี อาร์ โฟร์ นะคะ มาให้ถึง แปด กิกด้วยกัน แต่ว่าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะอัปเดตเพิ่มเติมได้นะคะ แต่คิมคิดว่า แปด กิกเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีช่อง เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้งานค่ะ เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนๆแน่นอน และเขานะคะยังมี พี ซี ไอ อี Gen สาม เอ็กซ์ ทู ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแลนที่มีความเร็วสูงขึ้นก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ซึ่งการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เพื่อนๆเนี่ยเชื่อมต่อสายแลนเข้ากับเราเตอร์ค่ะ เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับวงแลนของเพื่อนๆนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆดาวน์โหลดโปรแกรม QNAP Qfinder Pro นะคะในคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็ทำการสแกนหา NAS นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ล็อกอินแค่นี้ก็สามารถที่จะใช้งาน NAS ได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ และอีกหนึ่งประโยชน์จาก NAS นะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะใช้งานที่ไหนก็ได้ค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆมีอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าถ้าใครต้องการใช้งานกับอุปกรณ์อื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือว่า iPad ต่างๆนะคะ เขาก็ยังมีแอปพลิเคชันรองรับด้วยค่ะ นั่นก็คือแอป Qsirch นะคะ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาชื่อไฟล์ ไปจัดการไฟล์ต่างๆ ก็เรียกได้ว่าสะดวกมากขึ้นนะคะ ในการ search หาข้อมูลนั่นเองค่ะ และเขาเนี่ยก็ยังมีแอป QuMagie นะคะสำหรับใครเนี่ยที่มีรูปภาพเยอะๆโดยเฉพาะเลย ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะอัปโหลดดาวน์โหลดดูรูปได้ผ่านภายในแอป ก็เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ และบอกได้เลยนะคะว่าระบบของเขาเนี่ยปลอดภัยมากๆเลยค่ะ แทบไม่ต้องกลัวการโดนแฮกเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ QNAP ที เอส สี่หกสี่ นะคะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าจุดเด่นของเขามีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่ง่ายนะคะ สามารถใช้งานที่ไหนก็ได้ค่ะ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็มีความปลอดภัยที่สูงมากๆเลยนะ และที่สำคัญนะคะ สเปคของเขาที่ให้มาเนี่ยก็ไม่ได้ธรรมดาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Intel Celeron เอ็น ห้าหนึ่งศูนย์ห้า นะคะ หรือว่า แรม แปด กิก นั่นเองค่ะ ดีไซน์เนี่ยก็จะมีความเรียบหรูดูโมเดิร์นสวยมากๆเลย ซึ่งตัวนี้นะก็เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง เอส เอ็ม บี นะคะ Home Office ค่ะ หรือว่า Production House ขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่เป็นผู้ใช้งานตามบ้านทั่วไปก็สามารถใช้งานได้ และราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท รับประกันให้ถึง สาม ปีเลยค่ะ ลงทุนครั้งเดียวคุ้มแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่า ไลน์ แอท เจ ไอ บี Online สั่งครบ สามพัน มีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ